นี่นะคะกำลังใจของแม่วายามที่แม่วาเจ็บไข้นี่คือเด็กๆส่วนหนึ่งนะคะที่ว่าแม่วาต้องขังเขาไว้ข้างบนเพราะว่าแม่วาไม่สามารถให้เขาไปอยู่รวมกันได้นะคะต้องขังเขาไว้ แล้วแม่วาก็ไม่กล้ามาคุกขี่กับน้องนะคะต้องให้เขาอยู่กันเพียงตามลำพังอยู่ข้างบนสงสารมากๆค่ะเพราะว่าปกติเขาเคยได้วิ่งเล่นกันทั้งชั้นบนชั้นล่างแม่วาก็ต้องขังเขาไว้ในห้องแบบนี้มาสี่วันแล้วแล้วก็ไม่กล้าเข้ามาคุกคี่กับน้องๆ้องนะคะกลัวเอาเชื้อมา ติดกับเด็กๆนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ชั้นล่างแล้วก็มีที่นอนอยู่กับแม่ว่าก็จะมีเด็กๆนะคะที่ว่าต้องคอยป้อนนมแล้วก็น้องมีบุญที่จะอยู่กับแม่ว่าสงสารนะคะแต่ว่าแม่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไง แมวพอแมว่าเข้ามาทําความสะอาดให้เขาเขาก็จะมาวิ่งมาแบบด้วยความดีใจจะมานั่งล้อมรอบแม่วาเนี่ยแหละค่ะเขาคงคิดถึงเขาคงสงสัยว่าแม่วาหายไปไหนสามสี่วันทําไมไม่มาเล่นกับเขาทําไมไม่มาใกล้ชิดเขาแล้วเขาก็คงแปลกใจว่า ทำไมแม่วาถึงต้องขังเขาไว้แบบนี้บางครั้งเขาก็ลองเรียกนะคะแต่แม่วาก็ต้องใจแข็งทำอะไรไม่ได้แม่ว่าเองก็ไข้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนบางครั้งก็ตอนไข้ก็ลุกไม่ไหวถ้าแม่ว่าปล่อยเด็กๆเ,เข้าไปถ้าเขาทะเลาะก,กันหรือเขาเป็นอะไร แม่วาก็คงจะวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดไม่ไหวพอช่วงบางเวลาที่แม่ว่าไขา้แม่วาก็ลุกไม่ไหวเลยค่ะก็เลยจําต้องแบ่งเด็กๆนะคะส่วนนี้ส่วนหนึง่งขังไว้ข้างบนนะคะชั้นบนให้เขาอยู่แต่ในห้องแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะอยู่ชั้นล่าง สงสารก็ต้องสงสารนะคะเพราะว่าเราก็ต้องใจแข็งเพราะว่าแม่วาก็ไข้ตลอดเวลาก็ไม่รู้ว่าเชื้อนี่จะแพร่ไปถึงกับเด็กๆไหมก็กลัวเด็กๆจะติดแม่วาก็ต้องอยู่ห่างๆเด็กเขาไว้จะเข้ามาดูเป็นครั้งคราวมาทำความสะอาดคอยมาดูเอาอาหารให้เด็กๆเ,เขา พอแม่วาเข้ามาเขาก็จะแบบนี่แหละคะ่ะเขาคิดถึงแม่วารู้เลยว่าเขาคิดถึงแม่วาเขาสงสัยว่าแม่วาไปไหนบางครั้งได้ยินเสียงเขาตะโกนร้องเรียกแม่วาก็แบบสงสารจับใจนะคะสงสารลูกๆแต่ก็ต้องตัดใจนะคะแม่วาต้องขอกลาบขอพระคุณทุกๆก,กำลังแรงใจนะคะ ที่ส่งมาให้แม่วาหายป่วยไวๆแม่วาก็จะพยายามกินยาพยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดแม่วาที่ตัดสินใจไม่ไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าคิดว่าตัวเองอะเป็นเยอะถ้าว่าไปโรงพยาบาลแม่วาก็กลัวทางโรงพยาบาลเขาจะให้นอน ที่โงรงพยาบาลนะคะแล้วถ้าแม่วานอนอยู่ที่โงรงพยาบาลเด็กๆลูกๆของแม่วาจะอยู่ยังไงแม่วาก็เลยตัดสินใจอดทนเอาไม่ไปโงปรงพยาบาลนะคะกินยาบรรเทาเอาไข้ก็ทนเอานะคะกินยาอดทนเอาถ้าไปโงปรงพยาบาลก็คือจะไม่มีคนดูแลเด็กๆเ,เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีใครก็มีแต่แม่วาแค่นั้นค่ะเด็กๆแล้วแม่วาก็มีแค่เด็กๆเ,เราก็จะมีกันอยู่เป็นเพียงแค่นี้นะคะแม่วาก็จะพยายามหายให้ไวที่สุดเพื่อเด็กๆจะพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งให้เร็วที่สุดนะคะก็เพราะคุณทุกๆกกำลังแรงใจมากๆนะคะ่ะ